สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่รับชมแบบสดและแบบย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวในแบบย้อนหลังจะรีบเอาไปลงเลย เพราะว่านี่ก็เป็นหนังใหม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เราก็ไปดูอย่างรวดเร็วเหมือนกัน โอ้โห ช่วงนี้หนังสนุกๆเข้ามากันเป็นพรวน เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเมื่อก่อนหน้านั้นก็เป็นเมแกน สองจุดศูนย์ นี่สนุกโคตรๆเลยทีเดียว ทีนี้ F one เนี่ยก็มีคนป้ายยาแต่เมื่อวานแล้วว่า อันนี้ก็มันมากพี่อย่าลืมไปดูเด็ดขาดแล้วไปดูมันมันอารมณ์มันตอนนั้นเป็นไอ้ไม่ Top Gun Maverick มันยัง Top Gun ยังไม่ได้ดู Top Gun Maverick กันสิ แต่โอเค ตามเสียงลือเสียงเล่าอ่างเนี่ยมันจะต้องมันโคตรๆเลยทีเดียวผมก็คาดหวังไว้เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าต้องศึกษากติกาสักหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้ไปดูได้ผมก็เลยแบบ เป็นเด็กวัยรุ่นหัวดื้อฮะก็เลยไม่ได้ศึกษาอะไรไปเลย อยากรู้ไงว่าเฮ้ยถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ F one เลยเนี่ย เราจะไปดูรู้เรื่องไหมอะไรเงี้ยเรารู้แค่ว่ารถมีสี่ล้อนะนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เออโอ้โหสำหรับคนไม่รู้กติกา F one อย่างผมนี่คือโคตรมันสำหรับไม่รู้กติกา F one คือมันชิบหายเลยประมาณอย่างนี้เลยนะฮะ ส่วนด้านเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นไงอ่ะสูตรสำเร็จก็คือดูจบแล้วมีความสุขครับไม่ต้องมามีแบบว่าอ่าดราม่าพระเอกแหกโค้งตายคาตายคาสนามอ่านักเรียนร้องไห้กันละงมพระเอกตายคาลักคากะละมังอะไรแบบนั้นก็ไม่ได้มีแบบนั้นเอ้ยอันนี้ถือว่าเป็นการ spoil ไหมเนี่ยเผื่อคนอยากไปดูพระเอกตายคาสนามกลายเป็นว่าเดี๋ยวเอ้ยอย่างนี้ก็แสดงว่ามันไม่ตายอะสิอย่างนี้อย่างนี้ใช่ป่ะเนี่ยเอ้ยงั้นต้องขึ้นเตือน spoil แล้วครับงั้นแต่จุดสำคัญเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรให้ spoil จนแบบหมดหมดสนุกเพราะว่ามันเป็นตามสูตรสำเร็จว่าคืออ่าแข่ง formula วันเพื่อที่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปให้ถึงจุดสูงสุดซึ่งจะไปถึงไหมเนี่ยอันเนี้ยคนดูมันเดาได้อยู่แล้วแต่ความสนุกของหนังมันคือช่วงเวลาระหว่างทางกว่าจะไปถึงจุดจุดนั้นต่างหากล่ะซึ่งสนุกมากเลยครับเล่าในส่วนตรงนี้ผมว่าเพลงเรื่องนี้เพราะไหมฮะอ่าเพลงเรื่องนี้เนี่ยมันมันดีมากหรือแม้แต่ sound ประกอบพวกเพลงประกอบนะครับพวกอ่าเพลงประกอบหลายๆอันนี่คือมันทำได้สุดยอดมากเลยแบบฮึกเหิมอะแล้วหลายๆ moment คือมันเท่มันเจ๋งเพราะว่าดนตรีประกอบมันสุดยอดเลยนะครับของ Hans Zimmer ที่เราคุ้นเคยกันดีเพราะว่าเอ่อภาพยนตร์ <laughs> คุณลองดูผลงานผลงานการ compose ของ Hans Zimmer เดไอ้พวก Gladiator Interstellar Dune Inception แล้วคุณดูนะรายชื่อหนังเนี่ยมัน Hans Zimmer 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 เลื่อนจนเมื่อยมือบอกเลยผลงานเรื่องการ compose เนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วแต่ไปย้อนดูผลงานนี่คือเมื่อยมือเลยทีเดียวครับ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็เล่าออกมาได้ มัน เป็นสไตล์ถึงแม้ว่าจะเขาจะใช้คำว่าสูตรสำเร็จนะแต่มันคือสไตล์ที่ผมชอบอ่ะผมชอบตรงที่แบบอย่างอันเนี้ยนะฮะแบรดพีทเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ย การตัดสินใจง่ายสุดตอนนั้นที่จะไปดูก็คือ F1 เนี่ยแบรดพีทแสดงไอ้เราก็ชอบแบรดพีทอยู่แล้วเนาะคุณดูอย่างหนังที่เราผูกพันกับแบรดพีทมาเนี่ยก็เคยคุยกันหลังดูไปหลายเรื่องแล้วนะอย่างทรอยอย่างนี้ใช่ไหมฮะหรือว่าเนี่ยล่าสุดก็ Bullet Train แกจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการที่ดูหนังแกยังไงก็สนุกนะครับเรื่องนี้ก็เช่นกัน สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เลยคือไอ้บทพูด พูดคุยที่มันแลดูกวน <laughs> กวนส้น <laughs> คือมันเป็นคำพูด โต้กันไปโต้กันมาที่มัน create อ่ะในเรื่องนี้ก็จัดให้แบบจัดเต็มผมชอบมากเลยไอ้คำพูดพวกนี้นี่มัน เป็นสไตล์แบบแกน่าจะ improvise เข้าไปเองเยอะด้วยนะผมรู้สึกของจริงคนนี้ดูแกแสดงเรื่องไหนก็สนุกตลอดนะครับแบรดพีทในเรื่องนี้แกจะรับบทเป็นซอนนี่เฮย์นะครับเป็น อดีตนักแข่งรถ F1 เมื่อสมัยนู้นเมื่อสมัยตอนวัยรุ่นเนี่ยเขาเคยแข่ง F1 เขาก็เกือบจะชนะกับเขาบ้างแล้วแต่ว่าประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่จนสุดท้ายเขาเลยต้องถอนตัวไป แล้วหลังจากนั้นชีวิตเขาก็มี เรื่องล้มเหลวหลายๆอย่างแต่ว่าเรื่องฝีมือของเขาเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแต่คนที่จะรู้เรื่องฝีมือของเขาขนาดนั้นก็มีแต่เพื่อนสนิทของเขา ซึ่งเขาก็ใช้ชีวิตด้วยการแบบขับรถไปแข่งตามงานแข่งรถต่างๆนะครับที่ไม่ใช่ formula วันนะจะเป็นพวกงานแข่งรถใหญ่ๆไม่แพ้ formula วันนะฮะอย่าง งานกฐินวัด วัดทางกลางอย่างนี้เอองานทอดผ้าป่าวัดนาคอะไรวันนี้แกก็ไปแข่งไม่ใช่ <laughs> เป็นหมายถึงว่าแข่งแบบ ทั่วๆไปอะไรพวกนี้เออเขาก็คว้า คว้าชัยชนะมาให้ทีมให้อะไรได้อยู่แล้วให้รู้ว่าฝีมือเขานี่ก็ไม่ใช่ย่อยแต่ว่าเขาไม่ได้แข่งเพื่อเงินหรือเพื่อชื่อเสียงฮะเขาเป็นคนที่รักการแข่งรถจริงๆมันก็เลยมีมาอยู่วันหนึ่งก็คือเพื่อนสนิทของเขาก็คือเฮีย ลูเบน ที่เขาแสดงเป็นไอเนี่ยที่เขาแสดงเป็นในเรื่องดูนที่แสดงเป็นอะไรนะ ไอคนนี้ไอลุงคนที่จะพูดอีซานอ้าวไกอีฟอะไรนะผมยังไม่ได้ดูดูนนะแต่ผมคุ้นหน้าคุ้นหน้าลุงแกมาก เห็นหน้า แล้วก็ที่เล่นเป็นคิงไททันใน Little Mermaid เราที่เราเคยคุยกันหลังดูไปผมก็เลยรู้สึกคุ้นเคยกับนักแสดงในเรื่องนี้เป็นอย่างดี คนเนี้ยเขาก็มาชักชวนแบรดพีทเลยว่าแบบ เอ่อ กำลังทำทีมเอ่อกำลังทำทีม formula วันของเขาอยู่นะช่วงนี้กำลังรุ่งเลยฮะกำลังจะขายทีมทิ้งเลยเพราะไม่เคยชนะมาเลยหลายฤดูกาลติดต่อ ทีมจะตายแหละไม่ตายแหละเตรียมขายทิ้งได้เลย ก็เลยมา คิดว่าเขาเป็นคนที่เชื่อใจเพื่อนว่าคิดว่าโอกาสสุดท้ายเนี่ย ที่เราจะแบบต่อลมหายใจเหลือไปฝากความหวังไว้กับเพื่อนสนิทเราดีกว่า เราเคยที่จะมีความฝันไปด้วยกันว่าจะเป็น แชมป์แชมป์โลก formula วันอะไรแบบเนี้ยนะประมาณนี้ฮะเขาก็เลยเหมือนมาชวนเพื่อนไปลองทดสอบดูซิอะไรอย่างเงี้ยในในวัยปูนนี้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าในหนังเนี่ยอายุของตัวซอนนี่เนี่ยมันจะไม่ได้แก่ขนาดนั้นแต่นักแสดงเราเนี่ยเฮียแบดพีทแกหกสิบเอ็ดแล้วไง แต่ว่าคุณคิดดูดิ เป็นชายหนุ่มอายุหกสิบเอ็ดที่เท่โคตรๆเลยเพราะว่าบทบาทของเขาในเรื่องคือการแสดงของเขาด้วยมันดูเท่มากๆเลยหลาย moment คือแรกๆก็จะเห็นมีเห็นความอีโก้ของเขาอาจจะมีความเป็น loser นิดหน่อยแต่ความอีโก้นี่จะเห็นประมาณนึงฮะแต่ว่าจริงๆแล้วแกก็เป็นคนที่ปรับตัวได้ไวเป็นคนหัวไว เพราะว่าในตอนที่มาก็แน่นอนครับมันจะมีพระรองนะครับก็คือ อ่า น้องแดมเซนจริงๆอันเนี้ยหน้าดูเหมือนวัยรุ่นนะแต่จริงๆก็อายุสามสิบสามแล้วตัวนักแสดงครับเป็นนักแข่ง นะอ่าเป็นนักแข่งวัยรุ่นไฟแรงเลยของทีมแต่ว่า ใจก็คือไปอยู่รอรอทีมอื่นไปซื้อตัวแล้วอ่ะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าไอ้ทีมเนี้ยไอ้ทีมเอเปกเนี่ยมันก็ ลุ่มๆดอนๆแล้วเตรียมจะขายทีมแล้ว ไม่ได้มีใจที่มุ่งมั่นให้พาทีม ชนะขนาดนั้นอ่ะคือแค่ว่ากูเด่นดังก็พออะไรเงี้ยเตรียมจะขายตัวเองให้ทีมอื่นแล้ว ในส่วนตรงนี้แหละเราก็จะได้เห็น พัฒนาการ แบบก้าวกระโดดด้วยในเรื่องครับก็คือในตอนที่ อ่า เฮียซอนนี่เนี่ยครับได้ก้าวเท้าเข้ามาทำการทดสอบกับทีม เอเปก เนี่ยเราก็จะได้รู้รู้จักตัวละครหลายๆตัวที่อยู่ในทีมเนี่ยพวกช่างเทคนิคนะครับพวกที่อ่าอย่างนางเอกก็จะเป็น engineer ที่ที่อะไรนะแบบออกแบบ รถออกแบบเครื่องยนต์อะไรพวกนี้โอ้เราได้เห็นในหลายตำแหน่งหน้าที่ของการแข่ง F1 แล้วได้รู้ถึงความยากลำบากเขาแล้วก็ความเจ๋งซึ่งอันนี้ผมเคยดูในรายการอะไรสักอย่างที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่อง ความรวดเร็วของทีมที่เขาต้องคอยเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้ออะไรพวกนี้ที่ต้องใช้เวลาแบบเสี้ยววินาทีจริงๆที่แบบ เวลารถมันเข้าพิทมานะมันต้องเปลี่ยนให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะไปต่ออะไรพวกนี้ความเป๊ะความอะไรนี่เขาแบบสุดยอดจริงในนั้นก็คือโหไก่แค่ตอนเปลี่ยนยางแม่งยังลุ้นเลยนั่นคือทำสนุกจริงในหนังบิ้วอย่างบิ้วอย่างมันบอกเลยว่ายิ่งคนไม่รู้กติกา F1 แบบผมนี่ยิ่งมันชิบหายเลยมันบิ้วโคตรมันเลยแล้วเวลามันแข่งกันแบบกูลุ้นขนาดนี้เลยเหรอวะทั้งที่เราก็คิดว่าเออพระเอกมันน่าจะชนะนะแต่มันก็ไม่ชนะสักทีว่ะ เมื่อไหร่มันจะชนะวะเราจะรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันโอ้โหแข่ง F1 มันยากจังวะไอเราก็เชียร์อยากให้ชนะ แล้วอุบัติเหตุนี่มึงเกิดบ่อยชิบหายเลยในเรื่อง โอ้ก็เร็วขนาดนั้นนะเนาะรถมันอะแต่ผมผมชอบ character ของตัวซอนนี่ด้วยที่แบบว่าเวลาแกแบบอยู่ว่างๆก็จะแบบ ปาไพ่โยนไพ่ฝึกประสาทสัมผัสอะไรแกที่เล่นลูกบอลโยนบอลอะไรเงี้ยแล้วก็แกก็จะพกไพ่ไปด้วยใบหนึ่งเสมอตอนแข่งแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าไอ้ไพ่ที่แกเปิดได้มันคือไพ่อะไรไม่รู้ มันก็เป็น character ที่ผมว่ามันดูเท่ดีและในแน่แน่นอนว่าด้วยความที่เป็นคนมีอีโก้โดยเฉพาะไอเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนี่ก็อีโก้สูงด้วยมันต้องเกิดการกระทบกระทั่งการไม่พอใจกันบ้างเป็นธรรมดาแต่หนังก็ฉลาดเล่าในการที่ว่าถ้าจะใส่ตัวละครที่มันน่ารำคาญมา แล้วมันโง่เกินจนคิดไม่ได้เนี่ยคนดูจะหงุดหงิดเปล่าๆตามหลักสมองของมนุษย์ยิ่งไอ้คนที่มันเก่งขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องหัวไวด้วยสิวะมันต้องมีไหวพริบด้วยสิมันก็ต้องคิดได้บ้างเอออันนี้ผมชอบในส่วนตรงนี้เพราะว่ามันคือเรียลในเรื่องของความรู้สึกของมนุษย์นี่แหละมันจะมีใครโง่ขนาดนั้นนอกจากจะต้องไปแสดงในซีรีส์ <laughs> ถ้าอย่างนั้นน่ะที่จะที่จะแบบโอ้โหมึงรู้บ้างเหอะมึงคิดได้บ้างเหอะอันนี้อันนี้ถูกไหมแต่อันนี้มันสามารถคิดได้เองรู้ได้เองในส่วนหลายๆอย่างแต่นี่จะติดในในส่วนของอีโก้บางอย่างที่มันพูดกันตรงๆได้ยากแต่พอในช่วงที่เขาได้เปิดใจคุยกันอันนั้นผมก็ชอบมากเหมือนกันแล้วก็แสดงถึงเรื่องวุฒิภาวะด้วยครับไม่ใช่ว่าไม่พอใจก็จะต่อยกันอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่มันต้องคุยกันแบบมีเหตุผลด้วยนะฮะ แล้วก็เรื่องการแบบ สานความสัมพันธ์ของคนในทีมในหลายๆส่วนที่เป็นแบบทีมงานหลายๆส่วนอันนี้ผมก็ชอบมากเหมือนกัน เพราะว่ามัน มันแบบ มันเห็นแล้วมันดูแล้วมันอมอมยิ้มตามมันรู้สึกว่าเออการมาของการมาของซอนนี่เนี่ยมันเป็นการส่งผลดีต่อทีมนะแต่ว่าไอ้พวกผู้บริหารระดับสูงหรือคณะกรรมการบางส่วนที่มันรอจะขายทีมเนี่ยตอนแรกมันก็คิดว่าเพื่อนของเพื่อนของแบทพีทเราเนี่ย ที่เขาที่ที่เขาคุมทีมมันก็คงจะเหมือนแบบถอดใจแล้วว่ากะว่าส่งไอ้แก่นี่มาเพื่อปิดฝาโลงทีมมันมันจะได้แพ้ๆแล้วก็ขายขายทีมไปอะไรอย่างนี้นะฮะพอเห็นแบบมันก็มีแต่คนมองว่าแบบโอ้ยแก่ปานนี้แล้วจะยังจะมาเป็นนักแข่ง formula วันอีกเหรอเคยแข่ง formula วันเมื่อสามสิบปีที่แล้วแถมก็ไม่เคยชนะไม่เคยอะไรแล้วจะมาแข่งทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้แต่ว่า จริงๆแล้วเขาเป็นคนมีของเราจะได้เห็นพวกเทคนิคที่ใช้เล่ห์กลที่ใช้ในการแข่ง formula วันกันเยอะมากแต่ไอ้ตรงจุดเนี้ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพูดอีกมุมนึงนะฮะแต่ว่าถ้าในมุมคนที่ไม่รู้กติกา formula วันผมอย่างผมเนี่ยนะผมไปนั่งดูมันก็สนุกดีแล้วผมก็แบบเฮ้ย เออเว้ยมันโหมันมีเทคนิคมันมีเลขมันมีเหลี่ยมแพรวๆกันขนาดนี้เลยเว้ยในการแข่งอะไรเงี้ยมันก็ดูสนุกนะครับเพราะว่าอย่างคนนี้นี่เขามีทั้ง sense ทั้งประสบการณ์เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะเลื้อ formula วันไปสามสิบปีแต่ชีวิตของเขาอะแข่งรถมาโดยตลอดนะไปแข่งรถแบบแข่งรถอย่างอื่นนู่นนี่นั่นก็คือแบบเหมือนออกผจญภัยออกเดินทางไปเรื่อยๆกับรถบ้านของเขาไปแข่งรถ ตามที่ต่างๆตามอะไรเขาก็มีประสบการณ์ความเก่าในส่วนตรงนั้น แล้วไอ้ตัวละครเนี่ยเออพวกหนังฝรั่งก็จะมีพวกตัวละครแนวซุนเดเระอะ <laughs> อย่างแบบ เออจริงฉันก็ชื่นชมแกแต่ฉันจะไม่แสดงออกแล้วนะฉันก็จะรู้สึกแบบไม่ไม่ฉันฉันฉันไม่ยอมรับแกแต่ดูเทคนิคเขาหน่อยแล้วกันว่าเออเอ้ยแต่ฉันฉันอย่าคิดว่าฉันจะยอมรับแกนะแต่เออลองฝึกแบบเขามั่งดีกว่าวะอะไรแบบแนวแนวนี้ผมว่ามันก็ พอไปดูมันก็ มันก็โอเค <laughs> มันก็โอเคดี ไปดูรู้สึกว่าในเรื่องอ่ะหนังมันยาวมากหรือเปล่าวะแต่ความรู้สึกในตอนนั้นผมรู้สึกว่าทำไมมันทำไมมันดูแบบจุใจจังว่าเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะจบแล้วนะแต่ยังมีต่อแล้วเป็นการแข่งดูเดือดให้ให้เราได้ดูอีกเงี้ยมันแข่งเยอะมากเลยนะครับให้เราได้เห็นแล้วก็หลายๆ location นี่มันเปลี่ยนไปเยอะมากผมยังคิดว่าบางซีนมันใช้แค่ไม่กี่วิเองอ่ะใช้แค่ไม่กี่นาทีอ่ะแต่มัน set scene มาอลังการมากเลยอ่ะโอ้โห ผมนี่แบบ รู้สึกว่าอึ้งอยู่ก็เลยเออเว้ยเป็นคนบอกว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์จริงๆฮะทุ่มทุนสร้างกว่าสามร้อยล้านเหรียญงั้นก็สมควร ครับก็เลยมีความรู้สึกว่าอย่างนี้ต้องไปตามเก็บ Top Gun Maverick นะฮะอันนั้นขับเครื่องบินใช่ไหมผมมันก็คงจะสุดยอดเหมือนกันนะเพราะในนี้เขาก็ถ่ายทอดออกมาได้สุดยอดมากเลยไอความรู้สึกของไอที่เขาแข่ง F1 กันแข่ง formula วันกันเร็วเร็วจัดขนาดนั้นแล้วถึงว่าคนถึงได้แนะนำว่าไปดู IMAX หรืออะไรเงี้ยเพราะว่า ทั้งด้านภาพและเสียงมันนะเพราะว่านี่ขนาดเราดูในโรงปกติอันนี้ก็สมควรที่ต้องไปดูในโรงครับเพราะว่าถ้าดูในสตรีมมิ่งก็น่าจะ drop ลงมาพอสมควรไอ้ส่วนนี้บรรยากาศความลุ้นความอะไรนี่ก็ต้องดูในโรงจริงๆในส่วนตรงนี้ บอกชอบสายตาของป๋าด้วยคือสื่อทางสายตาดีมาก ใช่ฮะแล้วก็โดยส่วนตัวนี้ผมชอบมากเวลาที่ได้ไปนั่งดูแกทำสีหน้าเอกลักษณ์ของแกคือแกจะทำคิ้วเหมือนเศร้าๆแล้วคิ้ว ขมวดคิ้วขึ้น แต่มันใช้ถูกสถานการณ์ตลอดอะและชอบชอบการแสดงท่าทางของแกการแสดงสีหน้าท่าทางหรืออะไรมันมันดูมันดูเก๋าเกมมันดูเท่ดูแบบ มันดูว่าคนนี้มีของอ่ะคือดูรูปร่างปุ๊บก็รู้ว่าคนนี้น่าจะเก่งมากแล้วก็เป็นตามนั้นจริงๆแหละ เราก็จะได้เห็นโมเมนต์ที่เราชื่นชอบก็คือการไต่เต้าจาก ระดับล่างอ่ะระดับแบบล่างๆเลยแบบทีมที่อยู่นอกสายตาที่แม่งแพ้มาโดยตลอดก็คือพยายามทำสถิติให้ดีขึ้นดีขึ้นจนไต่ขึ้นมาระดับแถวหน้าได้อย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบ อ่าคนที่มาแบกแล้วไม่ได้มาแบกแค่เรื่องฝีมือการขับรถไงครับในหลายๆอย่างด้วยไงในเรื่องของทัศนคติของ เพื่อนร่วมทีมที่ อาจจะบอกว่าเป็นทีมงานคนอื่นๆนะครับในในส่วนของไอ้พวกที่มันนั่งอยู่หน้าคอมหรือว่าคอยอะไรนะเป็นทีมที่เขาคอยพูดผ่านไมค์คอยอะไรพวกเนี้ยพวกทีมช่างทีมอะไรเงี้ยครับ ถ้ามันมีมันก็จะมีความมีความสนิทสนมกันมากขึ้นความความกลมเกลียวกันมากขึ้นไอ้ตรงส่วนเนี้ยผมชอบที่เขาสร้างบรรยากาศเป็นแบบนั้นเพราะว่าบรรยากาศรอบๆตัวของตัวละครไอ้ซอนนี่เนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศที่แบบเรารู้สึกมันน่าเข้าหาแล้วก็คนคนนี้มันดูแบบ ทำอะไรแล้วเรารู้สึกเราอยากทำตามอะไรเงี้ยผมว่าผมชอบในส่วนตรงนั้น เรื่องนี้พากย์ไทยอาร์โอ๊ตพากย์ซอนนี่ด้วยเออเรื่องพากย์ไทยมีอีกเรื่องนึงผมค่อนข้างจะเป็นห่วงในยุคสมัยนี้มันเหมือนมันคนมันเป็นโรคอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าทำไมหรอวะ ก็ตัวละครที่ ลุงลุงน้านะเขาเคยพากย์มึงจะเปลี่ยนเป็นนักพากย์คนใหม่ทำไมล่ะ ก็รู้ว่าเขาแก่แล้วแต่เขาก็ยังพากย์ได้ก็ช่วยเอาเขามาพากย์เลยอันนี้เอออันเนี้ย หายห่วงเลยเรื่องนี้ผมชอบมากเพราะยังเป็นเสียงอาร์โอ๊ตเหมือนเดิมครับพากย์เสียงแบดพีทแล้วก็ พากย์ไทยคุณภาพสุดยอดมากๆเลยอันนี้ เป็นเสียงพากย์ที่เราคุ้นเคยและเป็นเสียงพากย์ที่เหมาะสมกับตัวละครทุกตัวเลยมันเป็นความรู้สึกที่มันสุดยอดจริงๆหนังระดับสุดอ่าภาพยนตร์ระดับสุดยอดกับคู่ควรกับเสียงพากย์ระดับสุดยอดแบบนี้แล้วพอเหลือบตาไปดูอ๋อนี่ก็ Warner Brother นี่ดังนั้นเรื่องที่เขาว่า Warner นี่มีคุณภาพเรื่องการ ลงเสียงอยู่ตลอดเนี่ยอันนี้จริงล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับเชื่อถือในเรื่องคุณภาพของเสียง Warner ได้เลยดังนั้น F1 เนี่ยถ้ามันทำเงินได้สบายๆนี่ไม่มีปัญหาเลยเรื่องนักพงนักพากย์อะไรอย่างงี้โหอันนี้อันนี้ดีผมแม่งดีใจมากตอนที่ได้ยินเสียง อาร์ โอ แล้วก็ เสียงของ อาอีกหลายๆท่านที่แบบว่ามาพากย์ในนั้นคือแบบยังยังยังครบอยู่อันนี้สุดยอดจริงๆเรื่องเสียงพากย์ก็หายห่วงไปดูได้แบบสนุกเลยนะครับ ทีนี้มาตรงส่วนที่มันสำคัญมากๆหน่อยครับทุกคน พูดในส่วนของความรู้สึกของคนไม่ไม่เคยดูอ่าต้องบอกว่าต้องบอกว่าไม่ไม่ได้รู้เรื่องการแข่ง F1 อย่างผมอะผมดูแล้วสนุกมากโคตรมันแบบมันชิบหาย แต่หนังเรื่องเนี้ย ไอคะแนนที่ คนทั่วโลกเนี่ยมันให้กันเนี่ยมันค่อนข้างจะมีหนึ่งดาวกับห้าดาวเลยครับคุณลองไปอ่านความเห็นตามพื้นที่ต่างๆมันจะมีหนึ่งดาวกับห้าดาวเลยมันมันมันแตกมากเลยผมก็เลยอยากรู้ว่าพวกที่ให้หนึ่งดาวอ่ะส่วนมากเขาจะไม่ชอบอะไร พวกที่ให้หนึ่งดาวส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ อยู่ในวงการแบบชอบดูแข่ง formula วันหรือไม่ก็แบบ รู้เรื่อง F1 รู้เรื่องอะไรพวกนี้ดีแล้วเขาจะไม่ชอบแฮะ ผมอ่านดูหลายๆความเห็นคือเหมือนเขาแบบโอ้ยเอาคนอายุขนาดนี้แบรดพีทเอาอายุหกสิบกว่าแล้วมาแข่งเลยโคตรไม่อินเลยเอามาทำเป็นเหมือนเอาอ๋อคือในวงการแข่งรถนี่ อายุเยอะๆนี่คือเขาก็ไม่มาขับอะไรอย่างงี้แล้วใช่ไหมมันดูไม่สมจริงมันดูเป็นหนังมากเกินไปอันนั้นก็พอแบบเก็ตเข้าใจ แล้วก็คนที่บอกว่าในเรื่องอ่ะมันนำเสนอเรื่องเทคนิคกลโกงเล่ห์เหลี่ยมอะไรโคตรเยอะเลยในขณะที่วงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเขาจะพยายามเหมือนรณรงค์ให้แบบแข่งแบบใสสะอาดเลยมันโพสแล้วอ้าวเหรอ ผมก็นึกว่ามันเป็นเทคนิคแบบ ที่แบบว่าเออมันก็ต้องใช้กันในการแข่งอันนี้มันดูแบบมันไม่โอเคใช่ไหมมันมันดูเป็นแบบตุกติกมากไปอย่างเงี้ยเหรอมันก็เพื่อความบันเทิงอะเนาะแต่ก็เข้าใจความรู้สึกเขานะเออผมว่าผมเข้าใจความรู้สึกเขาแหละคนที่เขาไม่ชอบเลย ส่วนใหญ่จะด้วยเหตุผลคือแบรดพิตต์แก่สำหรับการที่จะมาลงแข่ง formula วันเออแล้วก็จะเป็นแบบเนี่ยเรื่องของกลโกงเรื่องอะไรอย่างงี้แล้วก็ มีคนที่คอมเมนต์อันนี้ผมก็ใช้โปรแกรมแปลนะเพราะว่า ก็เลยได้รู้เนื้อหาแค่คร่าวๆเขาว่าแบบมีหนังแข่งรถอื่นๆที่มันทำได้สมจริงกว่านี้ในนี้มีการเล่าถึงนักแข่งจริงๆที่เก่งๆหรืออะไรแล้วต้องมาแพ้ให้กับคนแก่ขับรถอะไรแบบเอ้าเหรอวะไอเราก็ไม่รู้ไงเราก็ไม่เราก็ไม่รู้เรื่อง เราก็ไม่รู้เรื่องกติกา F1 หรืออะไรแบบนี้ไงส่วนใหญ่เขาจะรู้สึกว่ามันขาดความสมจริงในเรื่องของมอเตอร์สปอร์ต แล้วก็เนื้อเรื่องที่แบบว่าการแข่งเนี่ยโหมันจะมีอุบัติเหตุอะไรถี่ขนาดนั้นของจริงไม่ได้มีอุบัติเหตุบ่อยขนาดนั้นผมคิดว่าโอ้โหเขาคนพวกนี้เขาก็ต้องการความสมจริงในการแข่ง formula วันกันขนาดนั้นเลยเว้ยแต่ทีนี้ผมเข้าใจในแง่ของการที่เขาใส่อุบัติเหตุมานะเพราะว่าก็ถ้าไม่ใส่ในหนังแล้วจะให้ใส่ในไหน มันก็ต้องมีบ้างนะอะไรอย่างงี้นะครับ มันก็เนี่ยยากเลยเลยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นคนดูในบ้านเราอ่ะที่เป็นคนที่แบบชอบดู formula วันอะไรแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกยังไงถ้ามีคนดูที่แบบ ดูพวกแข่ง F1 อะไรพวกนี้มาอยู่แล้วคอมเมนต์ได้นะครับว่ามีความเห็นยังไงเออผมผมอยากรู้ในมุมของคนที่เขาแบบชอบดูแข่งรถหรือว่าเชี่ยวชาญเรื่องรถแข่ง formula วันอะไรแบบนี้ว่าเขาจะชอบหนังหรือเปล่าเพราะว่า มันมันมันแปลกเลยนะมันคือถ้าแบบห้าดาวสี่ดาวสามดาวนี่พอเข้าใจอันนี้อันนี้ห้าดาวกับหนึ่งดาวเลยนะ พวกที่แบบ ไม่ชอบเลยแล้วให้หนึ่งดาวเนี่ยส่วนมากจะเม้นเกี่ยวกับเรื่องแบบเนี้ยเรื่องเรื่องเรื่องการแข่งการนำเสนอการแข่ง formula วันในหนังซะเยอะเลยครับ ว่าแบบมันไม่มีความสมจริงเลยเป็นหนังฮอลลีวูดอย่างเดียวเลยอะไรแบบโอ้เยอะฮะคุณลองคุณลองคุณลองไปอ่านดูก็ได้นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นช่วงวันสองวันเนาะที่หนังมันเข้าฉายคอมเมนต์อาจจะหลากหลายมากขึ้นก็ได้ในนั้นตัวนั้น แบบนั้นหรืออันนี้ก็ได้ฮะไปลองดูแอนที่หน้าหน้าตรงส่วนของรีวิวตรงหน้าเว็บมันก็ได้ นะอันนี้ผมแค่แบบเหมือนไปลองนั่งอ่านคนที่เขาให้หนึ่งดาวมาดังนั้นมันก็เลยจะมีแค่แบบนั้นแหละว่าพวกหนึ่งดาวเนี่ยแสดงความเห็นยังไง ก็จะมีแต่แบบคนด่าหนังในแง่ของการแข่งขันความไม่สมจริงเรื่องส่วนมากจะด่าเกี่ยวกับเรื่อง formula วัน แต่ไม่ต้องกลัวนะหมายถึงว่าถ้าแบบคนที่เขาแบบเป็นแฟนข้ามวอร์ด formula วัน กลัวว่าแบบหนังเรื่องนี้พอคนธรรมดาอย่างเราที่เราไม่รู้เรื่องอ่ะไปดูแล้วเราจะคิดว่าเราจะคิดว่าการแข่ง formula วันมันจะต้องเป็นแบบนี้อ๋อเราไม่ได้เราไม่ได้เหมือนแบบยึดติดขนาดนั้นเราแค่ว่าเออมันมันดีว่ะมันสนุกดี เออเฉยๆนะครับไม่ได้มอง ไม่ได้มองภาพลักษณ์ของวงการแข่ง formula วันว่ามันว่ามันแย่หรือมันไม่ดีหรือมันอะไรก็มองว่ามันก็เออมันก็ดูน่าสนุกดีแล้วก็การแข่งแต่ละครั้งนี่มันใช้งบประมาณเยอะมากใช้ทรัพยากรใช้ทีมงานใช้อะไรต่างๆเนี่ยเขาทุ่มเทกันหนักขนาดไหนในการแข่งแต่ละรอบแต่อะไรก็ก็เห็นความพยายามเห็นอะไรพวกนั้นนะครับไม่ได้รู้สึกว่า มันมันแย่หรือมันอะไร อันนี้มันเลยกลายไปว่าคนที่เขาดูแข่ง formula วันคือเขาไม่ชอบเลยเหรอ มันขนาดนี้เลยนะ <laughs> สนุกขนาดนี้ <laughs> เขาบอกปัจจุบันก็ยังโกงนะแม็กคาเรนก็โดนตรวจไปอ๋อเหรอ คนบอกก็ดูสภาพรถมันสิถ้าไม่โกงมันจะชนะยังไง <laughs> โอ้มันก็ต้องแบบเออ แล้วก็เราก็แบบค่อยอัปเกรดรถไปเออถ้าเรามีรถแบบอะไรนะที่เขาเรียกอะไรเป็นยิ่งกว่าเศษเหล็กอีกอะไรแบบนี้นะฮะเออมันก็ต้องใช้ทักษะต้องใช้อะไร คนบอกว่าไปดูการทอริสโมหรือ Ford v Ferrari ได้เลยนะหนังรถแข่งไม่ต้องรู้กฎของ NASCAR ก็สนุกได้มีเรื่อง base จากเรื่องจริงด้วย แต่อันเนี้ยฮะ ผมก็เลยแบบ เออว่ะมันเสียงแตกในส่วนอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยงั้นเราแสดงความคิดเห็นในส่วนของคนที่ไม่รู้กติกา formula วันหรือไม่ได้ดูไม่ได้ดูแข่ง formula วันเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้น ก็รู้สึกว่าสนุกมากครับเป็นหนังที่สนุกแต่สำหรับคนที่ชอบ formula วันสงสัยเขาอาจจะไม่ชอบหรือเปล่ามีคนบอกผมเคยเห็นมาว่า คนขับ F1 เขาฝึกกันหนักมากๆเพราะต้องต้านแรง G มหาศาลเพราะงั้นยิ่งหนุ่มยิ่งดีพอคนแก่มาขับแล้วต้องรับภาระการฝึกขนาดนั้นในแง่พละกำลังกับร่างกายไม่น่าจะไหวเขาก็เลยว่ามันไม่สมจริงอย่างนี้ใช่ไหม คนบอกว่าในฐานะนักข่าวกีฬาผมพูดได้เลยว่าแฟน F1 ส่วนหนึ่งไม่น้อยด้วยเขา toxic ครับอารมณ์แบบกูรู้เยอะพวกมึงไม่รู้หรอกหนังแม่งไม่สมจริงมาฟังกูนี้ <laughs> ถึงจะ อ๋อเข้าใจเข้าใจถ้าอย่างนั้น ก็นั่นนะทีนี้ถ้าพวกเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยผมว่าไปดูน่าจะสนุกมากๆนะ มันในแง่ของการเล่าหนังอะเรารู้อยู่แล้วมันเป็นแบบสูตรสำเร็จแหละคือ ไต่เต้าไปสู่ ความสำเร็จไปสู่ชัยชนะอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งความสนุกจะอยู่ในช่วงระหว่างทางนั่นแหละที่เราจะไปถึงจุดนั้นซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเขาเล่าได้สนุกมากนะครับด้วยความที่การถ่ายทอดบทบาทออกมาด้วยจากตัวละครเอกสองคนเนี้ย ผมว่ามันก็เล่าสนุกดี ว่าเห็นพี่โจ๊กบอกได้ to survive เกี่ยวกับอ๋อเป็นแบบอย่างนั้นนะ บอกแฟน F1 บางส่วน toxic ด้วยครับก็เลยเป็นอย่างนั้นอืมพอเข้าใจได้พอ พอเข้าใจได้ บอกว่าเหมือนกับคนดูบอลไม่อินอินาซึมะอีเลฟเว่นไหมครับไม่ไม่รู้ฮะยังไม่ได้ดูอินาซึมะอีเลฟเว่นโอ้โหอันนั้นมันอันนั้นเตะกัน <laughs> ปล่อยพลังอันนี้ไม่ได้เวอร์ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเวอร์แต่อาจจะเวอร์ตรงที่ว่าเป็นคนอายุเยอะใช่ไหมเพราะแบทพิทอายุหกสิบเอ็ดแล้วเป็นไง นะคนดูแบทเนี่ยคนดูคนอายุหกสิบเอ็ดนะ แล้วคุณตัดภาพมาดูสตรีมเมอร์อายุสามสิบสี่ สามสิบห้านะเออแก่กว่าแบทพิท <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อเขาบอกถ้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดคือถือว่า reaction time เริ่มช้าแล้วครับต้องโปรเก่งจริงๆมั้งถึงจะเอาเด็กใหม่ๆอยู่อะไรอย่างนี้อ๋องั้นก็หนักเลยเดี๋ยวเพราะอันเนี้ยหกสิบเอ็ดอันเนี้ยสามสิบสามเดี๋ยวนี้ดูหนุ่มนะ บอกว่าอันนี้ดูเป็นวัยรุ่นเลยนะที่เราเห็นในนั้นเขาก็ดูแบบฟิตซ้อมร่างกายอะไรพวกนี้อยู่ตลอดนะมันดูแบบงั้นพอเข้าใจได้ครับแต่เราดูแบบ เราดูเพื่อความบันเทิงได้เลยสนุกมากเป็นอีกหนังเรื่องนึงที่ผมเชียร์นะว่ามัน เจ๋งมากอ่ะมันดูแล้วมันเร้าใจจริงๆว่ะในโรงขนาดไม่ได้อินเรื่องการขับรถแข่งรถอะไรด้วยยังลุ้นขนาดนั้นแล้วคนที่เขาแบบอินเรื่องพวกนี้มันจะลุ้นขนาดไหนว่าอ๋อพอไปดู feedback ปุ๊บ <laughs> คนที่อินพวกนี้ไม่ชอบบางส่วนแต่บ้านเราอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันเราก็เลยอยากฟังความเห็นของคนดูเหมือนกันส่วนคุยกันหลังดูอาจจะไม่มีก็ได้นะเพราะว่า เพื่อนผมก็ไม่รู้ว่ามันจะชอบดูแนวนี้หรือเปล่า เพราะว่า แต่หนังมันสนุกมากจริงอะแต่บางคนก็อาจจะแบบ ไม่ได้อินกับหนังแนวแข่งรถอะไรเงี้ยแต่นี่มันก็แนวแข่งรถนั่นแหละครับแต่ว่าเราได้เห็น เราได้เห็นชีวิตของตัวละคร นำไปด้วยนะครับได้เห็นส่วนหนึ่งซึ่งมันก็สนุกดีส่วนดราม่ามันก็เป็นแบบ ทั่วๆไปแบบที่เรารู้กันอะแต่มันมันมันรู้สึกว่ามันเข้มข้นแล้วมันสนุกขึ้นผ่านการแสดงและการนำเสนอของตัวดาราครับทำได้ดีมากๆ แล้วก็ที่ผมบอกว่ามันเป็นในเรื่องของการไต่ระดับไปจนถึง จนถึงระดับสูงใช่ไหมซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เราดูหนังไงคือถ้ามันจะสมจริงจริงๆอ่ะตัวเอกอาจจะ แพ้ตลอดหรือไม่ก็แบบตายคาสนามอันนั้นแต่เราจะเราจะรู้สึกยังไงกับการที่เราดูพวกเขาพยายามกันมาขนาดนั้นแล้วเขาฝึกหนักกันมาขนาดนั้นทุ่มเทขนาดนั้นจะให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตบ้างไม่ได้เหรอวะ กูต้องมาดูมันแพ้อย่างน่าสมเพชทุกรอบมันก็ โอ้ยมันก็ เครียดไปผมว่าให้มันจบ happy ending เหอะมันจะเราจะได้มี moment ที่เราประทับใจดีใจน้ำตาไหลเลยผมมาชอบดู moment ที่เขาแสดงความยินดีให้กับผู้ชนะอะไรแบบเนี้ยฮะ อย่างนี้มันรู้สึกแบบโหเขาฝ่ายิ่งเราเห็นว่าตัวละครมันฝ่าฟันมาขนาดไหนมันควรจะประสบความสำเร็จบ้าง อันนี้ นะครับก็เลยอันนี้ก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้เพียงนั้นก็ แล้วถ้าใน Rotten Tomato เป็นไงบ้างปัจจุบันล่าสุดเขาว่าไงบ้างฮะนี่นักวิจารณ์ให้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนดูให้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุ้ยอันนี้ก็เยอะนี่ ในเว็บนี้ก็เยอะนี่ฮะ คนก็ชอบกันซะเยอะนะ เออไอตรงส่วนคอมเมนต์ Formula วันมันทำไมมันเออก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ขอบคุณ
แต่นั่นมันเป็นเพราะผมไปเลือกดูว่า ว่าพวกที่เขาให้หนึ่งดาวเขาคิดยังไงอะดิใช่ไหมเราไปดูว่าพวกที่ให้หนึ่งดาวเขาคิดยังไงเราก็เลยว่าเอออยากรู้ว่าเขาแสดงความเห็นว่าไงอะเด็ นี่ก็เลย แต่เหตุผลส่วนใหญ่จะตรงกันหมดคือจะเป็นคนที่คร่ำวอดอยู่ในวงการ F1 วงการ Formula วันแต่คนที่ชอบเยอะกว่าอยู่แล้วนะพูดถึงคนที่ให้คะแนนห้าเนี่ยมันเยอะกว่าอยู่แล้วแต่ว่า มันจะเป็นแบบสองหลอดอะสองหลอด เพราะปกติถ้าอย่างสี่ สามมันควรจะเยอะใช่ไหมแต่นี่มันจะเป็นห้ากับหนึ่งเยอะ คนบอกแบบมาทนดูเทสึกะเจ็บไหล่นี่ก็ไม่ไหวนะ อ๋อเจ็บแม่งทุกการแข่ง ลงไปแข่งต้องอ๋อเจ็บไหล่แล้วสักพักเจอยื้อเจ็บไหล่แล้วโอ้โหกูจะได้เห็นเทเทสึกะ ชนะคู่ต่อสู้โหดๆแบบ แบบแบบที่แบบกลับไปมึงไม่ต้องพิการได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออมันก็เป็นความทรมานประมาณนึงคนบอก Ford versus Ferrari อีกเสียงครับหนังโคตรการ์ตูนโชเนนสนุกมากอ๋อนั่นคือไปไปสุดแบบหนังเลยใช่ไหม ว่าถ้านี้รายได้ดีน่าจะมี MotoGP ตามมาอันนี้ไม่รู้กัน ปัจจุบัน F1 มีนักแข่งอายุ สี่สิบสาม ขับดีกว่านักแข่งอายุ ยี่สิบหก ที่เป็นเพื่อนร่วมทีมอีกอ๋ออะไรเออแต่ในนี้เหมือนกันในเรื่องของการแข่งเป็นทีมเนี่ยในนี้มันก็นำเสนอได้ดีนะผมว่าเพราะว่าแบบอ๋อมันต้องเล่นกันแบบนี้เหรอวะเนี่ย อ่าแต่ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องเล่นแบบนั้นตลอดนะแต่คือเข้าใจแหละมันเป็นเล่ห์เหลี่ยม อ่าเรียกว่าเป็นกลโกงยังได้เลยแต่มันก็ทำให้หนังมันสนุกขึ้นจริงๆอะนะครับว่าแบบโอ๊ยมันเล่นนี้ก็ได้หรออย่างเงี้ยเออนะฮะ งั้นเดี๋ยว น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่อง ความรู้สึก หลังดูเป็นรีวิวด้วยเป็นมินิรีวิวแล้วกันในส่วนของ Formula วันนะครับน่าจะประมาณนี้ถ้าในอนาคตมีไอ้หน่วยนี่นั่นอะไรเงี้ยเราอาจจะมีคุยกันหลังดูแต่เรื่องนี้คิดว่าน่าจะไม่มีนะก็เลยผมก็เลยพูดรายละเอียดหลายๆส่วนไปก็เลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะติดแท็ก spoil ไว้แล้วกันฮะเพราะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ หรืออย่างอันเนี้ย คนก็จะโดน spoil ว่าอุ้ยมันจบ happy ending เหรอแสดงว่ามันก็ต้องจบดีสินะ จบดีอะดีแล้วผมเป็นคนที่ชอบหนังที่มันจบดีฮะ <laughs> เหมือนแบบเหมือนแบบหนังไล่หนังไล่ล่าผีอ่ะอย่างน้อยผีมันทำระยำกับมึงขนาดนั้นน่ะมันต้องโดนอะไรบ้างสิวะเนี่ยผมถึงได้ชอบธี่หยดไง ผมถึงได้ได้ชอบธี่หยดสองอ่ะที่ว่าเอออย่างน้อยมันต้องโดนบ้างสิวะไม่ใช่โอ้โหผีกระทำระยำกับไอ้พวกนี้มาตลอดเรื่องสุดท้ายไอ้ครอบครัวนี้ตายฮาหมดแล้วผีชนะวู้ฮู้อ้าวกูมาดูทำไมวะเนี่ย มันก็จะรู้สึกอย่างนั้นไงผมไม่ชอบอะไรที่มันดูแบบอ้าว แล้วพวกมึงจะดิ้นรนกันไปเพื่ออะไรสุด <laughs> ถ้าสุดท้ายแล้วแม่งเปล่าประโยชน์อะไรซะขนาดนี้ดูแล้วไม่ได้กำลังใจไม่ได้แรงบันดาลใจไม่ได้ความรู้สึกดีใจชื่นใจอะไรเลยโอ้ผมก็จะเป็นสไตล์นั้นนะก็จะชอบแบบที่มันจบดีหน่อย ก็คืออย่างน้อยก็หาทางลงให้มันสวยๆให้มันดีๆอะไรเงี้ยนะครับนะ เอ้ย แต่นั้นก็เนี่ยแหละ น่าจะเท่านี้นะครับคนบอกมันไม่ได้เอาคนแก่มาตบคนหนุ่มแต่เอาคนแก่มาสอนคนหนุ่มเขาอาจจะนั่นแหละอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าแก่ไปอะไรอย่างนี้ดีกว่าเหมือนอย่างถ้ามีภาพยนตร์แบบแข่ง e-sport ไหมแล้วมีคนอายุหกสิบมาแข่ง e-sport โชว์ความเก่าอะไรแบบนี้ คนที่ชอบ e-sport อาจจะไม่โอเคป่ะเพราะว่าไอในวงการ e-sport นี่คือถ้าอายุสิบเก้านี่คือควรลาออกใช่ไหมเพราะแก่มากแล้วมันขนาดนั้นเลยเหรอวะอายุต่ำสุดควรแข่งเท่าไหร่สามเดือนเงี้ยหรอลงมาแข่งเลยเพราะว่าจะ มีมีประสาทสัมผัสเร็วมากในการเล็งยิงอย่างเงี้ยเหรอล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้ต่ำขนาดนั้นใช่ไหมยี่สิบห้ายี่สิบหกป่ะเขาบอกถ้ายี่สิบห้ายี่สิบหกคือแก่มาก มันควรจะเท่าไหร่ สิบห้าสิบหกสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง อ่าสักสองขวบเนาะแข่งพวกเกมยิงๆใช่ไหมแข่ง พับจี แข่งอะไรพวกนั้นน่าน่าน่าจะเป็นช่วงวัยที่ที่มีประสาทสัมผัสที่ดีผมว่าน่าจะประมาณมันแล้วแต่วงการเนาะ <laughs> คนที่ไม่ใช่เด็กเกินเดียว <laughs> ไม่ โอเค งั้นก็สำหรับวันนี้น่าจะ ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว F1 นะครับ